นี่ครับ หลายคนก็ถามมานานแล้วเมื่อไหร่จะมารองเท้า KHK คู่เดียวจบโคตรอเนกประสงค์ครับนี่อันนี้เป็นตัวอย่างที่ส่งตรงมาจากอิตาลีนะครับผมจีนแดง โลโก้ทั้งหมดมันจะเป็น KHK อย่างนี้นะครับ ข้างข้างในแล้วก็ข้างล่างด้วย ที่บอกคู่เดียวจบก็คือ หลายคนที่เป็นแฟนคลับรายการจะเคยเห็นพี่ใส่มาแล้ว สามารถเนี่ยขึ้นเครื่องได้เข้าป่าได้ ลงน้ำได้ อย่างที่บอกอะคู่เดียวจบ นอกเหนือจากนั้นแล้วมันยังอเนกประสงค์มากกว่านั้นอีกนะครับในออฟฟิศเราเนี่ยทำอะไรได้บ้างเดี๋ยวทำให้ดูปิงปอง
อะไรครับ
รดน้ำต้นไม้ รับโทรศัพท์ ฮัลโหล สวัสดีครับ
จะบ้าหรือไง
อย่างพี่ในธรรมดาจะใส่ไซส์56นะครับผมใช่
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่หำสิ
แถวนี้ได้ประมาณสัก49
โอ้ยอุ้ยบูลลี่อ่ะบูลลี่อ่ะโอ้ย
บอกเลยครับบอกเลยครับไซส์อะไรไซส์อะไร
ต้องสั่งตัดพี่
มาถึงเสื้อผ้าเหรอ
ธรรมดาส้มชอบไซส์อะไรครับ
อ่า
46ค่ะพี่ไม่ใช่
โอ้ยอุ้ย
39ค่ะ
เออ
อะไรครับเนี่ย
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
อุ้ย อุ้ยอุ้ย
แรงไปนิด